ในหนึ่งช่วงชีวิตของคนเราทุกคนก็ย่อมเคยทำผิดพลาดมาก่อน แล้วคุณล่ะ คุณเป็นคนที่มีความผิดพลาดในชีวิตมาก่อนหรือเปล่า แล้วคุณจะแก้ไขความผิดพลาดนั้นได้อย่างไร สวัสดีครับ พบกับผม Spoiler Alert แล้ววันนี้ผมก็มีหนังที่จะเอามาเล่ากันอีกเช่นเคย กับเรื่อง Lost in the Sun เพื่อนแท้บนทางเถื่อนคำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาสปอยหนัง และถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบคลิปที่มีเนื้อหาสปอยหนัง หรือว่าอยากจะไปหาตัวหนังมาดูเองก่อน ผมก็แนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อน แล้วค่อยกลับมาดูในวันหลังก็ได้นะครับ และก่อนที่ผมจะเล่า ผมก็อยากฝากให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้เกิน 16 ไลค์ กด subscribe และกดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็เริ่มเรื่องมาในงานศพของแม่ของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เด็กคนนี้มีชื่อว่าลูอิส ลูอิสมีอายุแค่ 13 ปี และเขาใช้ชีวิตอยู่กับแม่มาตลอด โดยที่เขาไม่เคยรู้จักพ่อของเขามาก่อนเลย และในงานศพของคุณแม่ของลูอิสนั้น ก็ได้มีชายคนหนึ่งได้เข้ามาร่วมงานศพครั้งนี้ด้วย เขาคนนี้มีชื่อว่าจอห์น ซึ่งจอห์นเนี่ยก็ได้แต่นั่งอยู่เงียบๆในงาน ไม่ได้พูดไม่ได้จากับใคร และเมื่องานศพครั้งนี้จบลง จอห์นก็ได้เข้าไปคุยกับบาทหลวงที่โบสถ์ โดยจอห์นได้อ้างว่าเขานั้นเป็นเพื่อนของครอบครัวของลูอิส และบาทหลวงก็ได้บอกกับจอห์นว่า ในตอนนี้ลูอิสนั้นกำลังจะเดินทางไปหาตากับยายของเขาที่นิวเม็กซิโก เนื่องจากเขาได้เสียแม่ของเขาไป และเขาก็ไม่มีที่พึ่งอีกแล้ว จึงจำเป็นจะต้องไปอยู่กับตาและยาย โดยบาทหลวงเนี่ยจะไปส่งลูอิสถึงแค่ที่ท่ารถบัสเท่านั้น และเมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ได้คิดแผนอย่างหนึ่งขึ้นมาได้ โดยเขาก็ได้ไปรอทั้งสองคนที่ท่ารถบัส และก็ได้นั่งแอบดูสถานการณ์อยู่ห่างๆ เมื่อบาทหลวงได้ส่งลูอิสขึ้นรถและได้ให้เงินเอาไว้กับลูอิสในซองเพื่อใช้ในการเดินทาง ก่อนที่บาทหลวงคนนั้นจะบอกลากับลูอิสและก็เดินกลับไปที่รถของเขา ในตอนที่บาทหลวงนั้นขึ้นรถไปแล้ว จอห์นก็ได้ใช้โอกาสนั้นเดินเข้าไปคุยกับลูอิส โดยจอห์นได้บอกกับลูอิสว่าเขานั้นรู้จักกับแม่ของลูอิสรวมทั้งตากับยายของลูอิสด้วย และตากับยายของลูอิสก็ยังได้โทรหาเขาและบอกให้ไปส่งที่บ้าน โดยที่ลูอิสจะได้ไม่ต้องขึ้นรถบัสไป แต่ว่าให้จอห์นไปส่งแทน แต่โดยความที่ลูอิสนั้นไม่ชอบนั่งรถบัสอยู่แล้ว เขาก็เลยตกลงขึ้นรถไปกับจอห์น ระหว่างทางที่จอห์นกับลูอิสได้เดินทางอยู่นั้น พวกเขาก็ได้คุยกันนิดหน่อย ลูอิสได้เอารูปบ้านของตายายให้จอห์นดู และที่หลังภาพนั้นเนี่ยก็ได้มีที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อด้วย เมื่อจอห์นเห็นแบบนั้น เขาก็เลยได้โทรไปตามเบอร์ที่อยู่ที่อยู่หลังภาพนั้น และเหมือนว่าเขาจะรู้จักกับตาและยายของลูอิสจริง แต่เหมือนว่ายายของลูอิสจะไม่ค่อยชอบจอห์นสักเท่าไหร่นะครับ โดยที่จอห์นเนี่ยได้โทรไปบอกยายของลูอิสว่าเขาจะเป็นคนไปส่งลูอิสเองจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันก่อนที่เขาจะวางสายไป หลังจากนั้นไม่นานจอห์นก็ได้จอดรถอีกครั้ง เขาได้หยิบเอาเงินในซองของลูอิสไปทั้งหมด ลูอิสได้พยายามบอกกับจอห์นว่าเงินในซองนั้นเอาไว้สำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่ว่าจอห์นก็ไม่ฟัง หลังจากที่จอห์นหยิบเงินไปแล้ว เขาก็ได้ลงรถไปหาคนคนหนึ่ง ซึ่งเหมือนว่าจอห์นเนี่ยจะติดเงินเขาไว้กว่า 20,000 เหรียญ และ 20,000 เหรียญนั้นก็เป็นค่าคุ้มครองตอนที่จอห์นนั้นยังอยู่ในคุก ซึ่งเหมือนว่าจอห์นนั้นจะไม่ได้ต้องการการคุ้มครองแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเขานั้นโดนยัดเยียดมา จอห์นได้เอาเงินทั้งหมดของลูอิสไปรวมกับเงินของเขาเองด้วย แต่ว่ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็มีแค่ 6,000 เหรียญเท่านั้น เมื่อเจ้าหนี้ของจอห์นเห็นแบบนั้น เขาก็เกิดอาการไม่พอใจ และขู่จอห์นว่าจะเอาจอห์นเข้าคุกอีกรอบ และพวกเขา ก็ยังได้ทำร้ายจอห์นอีกด้วยลุยส์ที่นั่งรออยู่ในรถนั้น สังเกตว่าจอห์นนั้นหายไปนาน ก็เลยได้เดินลงไปตามหา และลุยส์ก็ได้ไปเจอจอห์นอยู่หลังร้านในสภาพที่ค่อนข้างแย่ โดยจอห์นเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องสนใจ มันไม่ใช่เรื่องอะไรของลุยส์เลย ไม่นานหลังจากนั้นจอห์นก็ได้ไปส่งลุยส์ที่ป้ายรถเมล์ไกลๆเลยได้บอกกับลุยส์ไปว่าจะโทรบอกตากับยายให้มารับลุยส์ในอีก 2 วัน ก่อนที่เขาจะทิ้งลุยส์ไว้คนเดียวและขับรถออกไป แต่ว่าด้วยความที่จอห์นนั้นสงสารลุยส์มาก ไม่นานหลังจากที่จอห์นทิ้งลุยส์ไว้คนเดียว จอห์นก็ได้ขับรถกลับมาหาลุยส์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าลุยส์นั้นกำลังนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว และก็ยังไม่ได้ไปไหน จอห์นได้เข้าไปคุยกับลุยส์และลุยส์ก็ได้ตัดพ้อกับจอห์นว่าเขานั้นไม่อยากจะอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว และก็ยังร้องไห้เรื่องที่เขานั้นได้เสียแม่ไปอีก และในที่สุดจอห์นก็ได้พาลุยส์ขึ้นรถไปด้วย ในคืนนั้นทั้งคืน จอห์นฝันเห็นบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งก็เป็นบ้านที่อยู่ในรูปที่เป็นบ้านของตาและยายของลุยส์นั่นเอง และนี่ก็แสดงว่าจอห์นนั้นก็รู้จักบ้านหลังนั้นอยู่พอสมควร ในเช้าวันต่อมาลุยส์ตื่นมาพร้อมกับความหิว และได้บอกให้จอห์นพาไปหาอะไรกิน แต่ด้วยความที่จอห์นนั้นโดนเอาเงินไปหมดแล้ว เขาก็เลยได้เอาสกีที่ลุยส์เอาติดตัวมาด้วย เพื่อไปขายเอาเงินมาไว้เพื่อซื้ออาหาร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอสกีอันนั้นก็เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่แม่ของลุยส์นั้นได้มอบให้กับลุยส์แต่ว่าจอห์นนั้นก็ไม่ได้สนใจ บอกกับลุยส์ไปว่าแถวๆนี้มันไม่มีหิมะให้ใช้หรอกนะ เก็บไว้ก็รกเปล่าๆ เขาทั้งสองคนได้เงินมาจำนวนหนึ่งจากการขายสกีของลุยส์และทั้งสองก็ได้เอาเงินนั้นไปซื้ออาหารมากิน ในตอนที่ทั้งสองคนกำลังนั่งกินอาหารอยู่นั้น จอห์นก็ได้ถามกับลุยส์ไปว่าลุยส์เคยขับรถไหม ซึ่งนั่นก็เหมือนว่าจะเป็นคำถามที่ลุยส์ชอบ เพราะว่าเขานั้นอยากจะลองขับรถมานานแล้ว วันนั้นทั้งวันจอห์นได้สอนให้ลุยส์ฝึกขับรถอีกทั้งยังสอนให้ยิงปืนอีกด้วย ซึ่งก็เหมือนว่าลุยส์จะถูกใจเรื่องนี้เอามากๆ และคืนนั้นทั้งคืนทั้งสองคนก็ได้นอนพักกันอยู่ในรถ ในเช้าตรู่ของอีกวัน จอห์นได้พาลุยส์ไปที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง เขาบอกให้ลุยส์นั้นไปนั่งฝั่งคนขับ และก็ติดเครื่องยนต์ไว้ ลุยส์ได้ทำตามที่จอห์นบอก และคิดว่าเขาจะได้ฝึกขับรถอีกครั้งหนึ่ง จอห์นได้เดินเข้าไปในร้านค้า และก็ได้ทำการปล้น ลุยส์ที่นั่งรออยู่ในรถก็ได้สงสัยว่าจอห์นนั้นหายไปไหนตั้งนาน ก็เลยได้หันหลังไปดูในร้านค้า พบว่าจอห์นนั้นกำลังจี้คนขายของอยู่ และในตอนที่จอห์นกำลังปล้นอยู่นั้น ก็ได้มีคนกำลังเดินเข้าไปที่ร้านค้าพอดี ลุยส์ที่รู้ว่าถ้าเป็นแบบนี้นั้นจอห์นอาจจะโดนจับได้ ก็เลยได้แกล้งขับรถจะไปชนชายคนนั้น และก็ได้บีบแตรให้จอห์นรู้ จอห์นที่ปล้นเสร็จแล้ว แล้วก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่ง ก็ได้รีบวิ่งขึ้นมาบนรถ และลุยส์ก็ได้ขับรถออกไป เมื่อขับรถออกไปได้ยังไม่ไกล ลุยส์ก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นกำลังป่วย และขับรถต่อไปไม่ได้ เขาก็เลยจอดรถกลางทาง เมื่อจอห์นเห็นแบบนั้นเนี่ย จอห์นก็เลยบอกกับลุยส์ว่าให้ย้ายที่นั่งไปอยู่ข้างหลัง และเขาก็จะขับต่อเอง โดยก่อนที่เขาจะย้ายไปที่ด้านคนขับเนี่ย เขาก็ได้โยนเงินไปไว้ด้านหลังด้วย จอห์นสังเกตเห็นว่ามีคนกำลังขับรถตามมา เขาก็ได้ขับรถออกไปทันที ด้วยความที่อยู่ดีๆลุยส์ก็หายใจไม่ออก ลุยส์นั้นก็เลยได้พยายามจะเปิดหน้าต่างเพื่อหายใจ แต่นั่นก็ดูเหมือนว่าจะไม่พอ ลุยส์ก็ได้เปิดประตูรถเพื่อที่จะเอาอากาศเข้ามาเพื่อที่หายใจ แต่การเปิดประตูรถครั้งนั้นก็ทำให้เงินที่จอห์นปล้นมาได้หล่นออกจากรถไปทั้งสองอีกด้วยทำให้รถที่ตามทั้งสองคนมานั้นได้หยุด และเรื่องนี้ก็ทำให้จอห์นนั้นอารมณ์เสียเอามากๆ เวลาผ่านไปถึงตอนกลางคืน จอห์นก็ได้จอดรถและก็บอกให้ลุยส์รออยู่ข้างใน เวลาผ่านไปไม่นานจอห์นก็ได้กลับมาพร้อมกับรถอีกคันและบอกให้ลุยส์นั้นขึ้นไปกับเขาในคืนนั้นลุยส์บอกว่าเขาไม่อยากจะยุ่งกับจอห์นอีกและจะโบกรถกลับบ้านคุณตาคุณยายเองแต่ว่าจอห์นนั้นก็ได้บอกกับลุยส์ว่าคืนนี้ก็ให้หาที่นอนก่อนแล้วหลังจากนั้นจะทำอะไรก็ค่อยทำและทั้งสองคนก็ได้ไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งลุยส์ถามจอห์นว่าทำไมเขาถึงต้องปล้นจอห์นก็ตอบลุยส์ไปว่าเขาทั้งสองคนนั้นไม่มีเงินเหลืออยู่แล้วและจอห์นก็จำเป็นที่จะต้องส่งลุยส์กลับบ้านเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นในวันต่อมาลุยส์ก็ยังได้เดินทางไปกับจอห์นต่อจอห์นได้พาลุยส์ไปปล้นอีกครั้งหนึ่งโดยครั้งนี้เนี่ยจอห์นก็ได้บอกแผนกับลุยส์ไว้อย่างดีเมื่อจอห์นลงจากรถไปแล้วลุยส์ก็ได้ขยับมาที่ฝั่งคนขับและก็ได้ล็อกประตูรถจอห์นที่เห็นว่าลุยส์นั้นไม่ให้ความร่วมมือก็เลยเกิดความงงและโมโหมากที่ลุยส์ไม่ให้ความร่วมมือนั้นเพราะว่าเขานั้นไม่อยากจะไปปล้นกับจอห์นอีกแถมยังบอกกับจอห์นอีกว่าจอห์นนั้นโกหกเขาที่ว่าจะพาไปหาคุณตาและคุณยายภายในเวลา 2-3 วันจอห์นก็ได้ตอบกับลุยส์ไปว่าไม่ว่ายังไงก็ตามลุยส์ก็ต้องการจอห์นในการเดินทางกลับและก็ได้ขอเวลาลุยส์เพิ่มอีก1วันและจะไปส่งที่บ้านของคุณตาและคุณยายให้หลังจากนั้นลุยส์ก็ได้ยอมปลดล็อกรถและก็ได้ทำตามแผนที่วางไว้ลุยส์นั้นได้เข้าไปปล้นกับจอห์นด้วยโดยทำหน้าที่เป็นตัวล่อให้จอห์นได้เข้าไปคุยกับคนขายและพอเขาเห็นจังหวะดีก็จะชักปืนออกมาและปล้นในทันทีในตอนที่จอห์นกำลังปล้นอยู่ลุยส์ก็ได้หยิบเอาหนังสือการ์ตูนมาเล่มหนึ่งแล้วก็ได้จ่ายเงินให้กับคนขายก่อนที่จะกลับไปนั่งอ่านการ์ตูนรอจอห์นอยู่ในรถเมื่อจอห์นปล้นเสร็จเขาก็ได้เดินออกมาจากร้านแบบชิวๆแต่ว่าคนขายนั้นก็ได้ชักเอาปืนลูกซองออกมายิงใส่จอห์นแต่ก็ยิงพลาดไปลุยส์ที่เห็นแบบนั้นก็ได้รีบขับรถออกไปรับจอห์นและทั้งสองก็หนีรอดจากกระสุนลูกซองไปได้ในคืนนั้นทั้งสองได้ไปนั่งกินข้าวด้วยกันจอห์นได้ชมลุยส์ว่าวันนี้นั้นเขาทำงานได้ดีมากแต่ว่าลุยส์นั้นไม่ได้รู้สึกดีใจหรือว่าตื่นเต้นด้วยเลยเมื่อจอห์นกินข้าวเสร็จเขาก็แกล้งสั่งไอติมมาถ้วยหนึ่งเมื่อเจ้าของร้านนั้นเข้าไปเอาไอติมจอห์นก็ได้ลุกขึ้นและจะพาลุยส์ชิงค่าอาหารแต่ว่าลุยส์นั้นก็ได้บอกว่าเขานั้นยังกินไม่เสร็จแถมยังบอกว่าตอนนี้เราก็มีเงินแล้วไม่จำเป็นต้องชิงค่าอาหารและก็ไม่ได้ทำตามที่จอห์นบอกจอห์นได้เดินออกไปข้างนอกจนถึงท้ายรถแต่ลุยส์นั้นไม่ได้ลุกไปไหนเขากลับนั่งกินอย่างใจเย็นและรอไอติมที่จอห์นสั่งเมื่อเจ้าของร้านเอาไอติมมาเสิร์ฟลุยส์ก็ได้อธิบายว่าจอห์นแค่ออกไปสูดอากาศข้างนอกเท่านั้นเดี๋ยวเขาก็เดินกลับมาแถมยังได้ชวนเจ้าของร้านมากินไอติมด้วยกันอีกและในที่สุดอาหารมื้อนั้นจอห์นก็ได้กลับมาจ่ายเงินให้ร้านค้าอย่างถูกต้องแถมเจ้าของร้านก็ยังชมลุยส์ให้จอห์นฟังอีกว่าแม่ของเด็กคนนี้นั้นคงจะสอนมาดีมากก่อนที่จอห์นจะจ่ายเงินและเดินออกจากร้านไปเวลาก็ได้ล่วงเลยไปถึงตอนเช้าของอีกวันจอห์นได้บอกกับลุยส์ว่าพวกเขานั้นต้องทิ้งรถกระบะคันนี้เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วและในตอนที่จอห์นกำลังล้างหน้าอยู่นั้นภาพของบ้านหลังเดิมที่จอห์นได้ฝันถึงก็กลับเข้ามาในหัวของเขาอีกจอห์นและลุยส์ได้เดินเท้าไปตามทางเพื่อที่จะโบกรถเข้าเมืองแต่ในตอนนั้นก็ได้มีรถตำรวจขับมาพอดีตำรวจเข้ามาถามพวกเขาว่ากำลังจะไปไหนและไม่นานหลังจากนั้นเขาก็บอกกับทั้งสองคนว่าให้พวกเขาขึ้นรถไปด้วยกันเพื่อที่จะไปคุยกันต่อที่สน.ลุยส์ที่เห็นท่าไม่ค่อยจะดีก็เลยได้บอกกับคุณตำรวจไปว่าพวกเขานั้นกำลังหาทางที่จะไปบวชเพื่ออธิษฐานเผื่อคุณแม่ที่เพิ่งเสียไปเมื่อคุณตำรวจได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เห็นใจทั้งสองคนเป็นอย่างมากและก็แทนที่นายตำรวจคนนั้นจะพาไปที่สน.เขากลับได้ไปส่งทั้งสองคนที่โบสถ์แทนและเมื่อทั้งสองคนถึงที่โบสถ์แล้วเนี่ยจอห์นก็จะพาลุยส์เดินทางต่อไปแต่ว่าลุยส์นั้นกลับเดินตรงเข้าไปในโบสถ์จอห์นที่ปฏิเสธไม่ได้ก็เลยต้องเข้าไปนั่งในโบสถ์ด้วยทั้งสองคนได้รับการต้อนรับจากโบสถ์เป็นอย่างดีพร้อมร่วมกินมื้อเที่ยงด้วยกันที่นั่นด้วยอีกทั้ง จอห์นและลูอิสก็ยังได้พักด้วยกันที่โบสถ์ในคืนนั้นอีกคืนหนึ่งเมื่อถึงเช้าตรู่ของอีกวันจอห์นก็ได้ตื่นมาเก็บข้าวของแบบเงียบๆก่อนที่จะลากลูอิสออกจากโบสถ์ไปกับเขาด้วยลูอิสรู้สึกไม่พอใจในเรื่องที่จอห์นทำมากและเขาก็ได้พูดไปตลอดทางเดินว่าเขาไม่อยากจะทำงานกับจอห์นอีกแล้วแถมยังนั่งงอนอยู่ข้างทางไม่ยอมเดินต่อแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยจอห์นก็ได้โบกรถได้คันหนึ่งแล้วก็เรียกให้ลูอิสไปกับเขาด้วยลูอิสนั่งไม่สนใจอยู่สักพักจอห์นก็ได้พยายามโน้มน้าวใจเขาและในที่สุดเขาก็ยอมลุกไปขึ้นรถกับจอห์นทั้งสองคนได้เดินทางเข้าเมืองไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในคืนนั้นจอห์นก็ได้ไปเปิดห้องแยกกับผู้หญิงอีกคนที่เจอกันที่นั่นซึ่งนั่นก็ทำให้ลูอิสไปเจอเข้ากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มากับผู้หญิงที่ไปนอนอีกห้องกับจอห์นแต่ว่าพวกเขาเนี่ยเจอกันแค่แป๊บเดียวนะครับก่อนที่จะกลับเข้าห้องไปลูอิสเข้าไปนั่งรอจอห์นในห้องจนเผลอหลับไปเวลาก็ล่วงมาจนถึงเช้าอีกวันมีกระดาษใบเล็กๆสอดเข้ามาทางประตูห้องของลูอิสว่าให้เก็บของและออกไปรอที่หน้าห้องเมื่อลูอิสเก็บของและเดินออกไปที่หน้าห้องลูอิสก็พบว่าจอห์นนั้นกำลังคุยอยู่กับผู้หญิงคนเดิมที่เขาเจอและไปนอนด้วยเมื่อคืนแถมยังเห็นอีกว่าเด็กผู้หญิงที่ลูอิสเจอเมื่อคืนนั้นก็ยังอยู่ในรถคันเดียวกันอีกด้วยจอห์นบอกกับลูอิสว่าพวกเธอกำลังเดินทางไปที่นิวเม็กซิโกพอดีซึ่งนิวเม็กซิโกก็เป็นจุดหมายปลายทางของจอห์นและลูอิสเหมือนกันทั้งสองก็เลยจะติดรถไปด้วยและก็จะออกค่าน้ำมันให้และทั้ง4คนก็ได้ออกเดินทางไปด้วยกันระหว่างทางนั้นลูอิสกับเด็กผู้หญิงก็ได้เริ่มคุยกันเธอคนนี้มีชื่อว่าโรสส่วนฝั่งทางผู้ใหญ่ก็เหมือนว่าจะปิ๊งกันด้วยระหว่างการเดินทางไปที่นิวเม็กซิโกทั้ง4คนนั้นไปช้อปปิ้งด้วยกันไปเดินเทศกาลตอนกลางคืนด้วยกันลูอิสและโรสก็เริ่มคุยกันมากขึ้นและเหมือนว่าทั้งสองคนจะเข้ากันได้ดีและในคืนนั้นทั้ง4คนก็ได้ไปพักที่โรงแรมหรูด้วยกันในเช้าวันต่อมาจอห์นก็ได้โทรไปหาเจ้าหนี้คนเดิมที่ติดหนี้ไว้จอห์นบอกกับเขาว่าเขาจะเอาเงิน10,000ไปให้แต่เจ้าหนี้ของจอห์นนั้นต้องการเงิน 20,000 เหรียญซึ่งเขาบอกกับจอห์นว่าจะไปเอาเงินกับจอห์นที่นิวเม็กซิโกและที่เขารู้ได้ว่าจอห์นกำลังจะไปที่ไหนก็เพราะว่าในซองเงินของลูอิสที่จอห์นหยิบไปในตอนต้นเรื่องเพื่อที่จะเอาไปจ่ายหนี้นั้นดันมีที่อยู่ของตายายของลูอิสอยู่ข้างในนั้นด้วยเมื่อจอห์นรู้ว่าพวกนั้นรู้ที่อยู่ของจอห์นแล้วเขาก็กังวลใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นในร้านอาหารจอห์นก็ได้บอกกับผู้หญิงที่เขาเจอว่าถึงเวลาแล้วที่ทั้งหมดจะแยกทางกันแต่พอพูดแค่นั้นแหละผู้หญิงคนนั้นก็ได้เริ่มพูดไม่ดีกับจอห์นเธอบอกว่าจอห์นนั้นกำลังหลอกใช้ลูอิสอยู่เป็นผู้ชายขี้แพ้และไม่มีทางจะเอาชีวิตรอดได้ในโลกความเป็นจริงจอห์นรู้สึกโกรธมากเขาได้เดินออกจากร้านอาหารไปแต่ที่น่าแปลกใจก็คือลูอิสนั้นก็โกรธด้วยแล้วก็ได้เดินตามจอห์นออกไปจอห์นนั้นเดินกลับไปที่รถและก็ได้หยิบปืนใส่กระสุนมาเต็มแม็กพร้อมยิงจอห์นนั้นตัดพ้อให้ลูอิสฟังว่าเขานั้นไม่สามารถเปลี่ยนทางเดินของตัวเองได้อีกแล้วและเขาก็จะทำการปล้นอีกครั้งหนึ่งลูอิสที่วิ่งตามมานั้นก็พยายามห้ามจอห์นว่าอย่าทำอีกเลยแต่ก็ดูเหมือนว่าจอห์นนั้นจะไม่ฟังแล้วนะครับจอห์นได้เอาปืนเหน็บไว้ข้างหลังแล้วก็ได้เดินตรงไปที่ธนาคารแห่งหนึ่งในตอนนั้นเองผู้หญิงที่ด่าจอห์นนั้นก็ได้เดินออกมาจากร้านเธอได้บอกกับลูอิสว่าพวกเธอจะไปส่งลูอิสที่บ้านเองแล้วก็ปล่อยให้จอห์นไปซะแต่ว่าในวินาทีเดียวกันนั้นที่เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดและก็มีจอห์นที่วิ่งออกมาพร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่งและก็มีนายตำรวจวิ่งตามเขามาด้วยเมื่อลูอิสเห็นแบบนั้นแล้วเขาก็ได้แย่งเอากุญแจรถจากผู้หญิงคนนั้นมาขึ้นไปสตาร์ทรถแล้วก็ได้ถอยรถไปรับจอห์นและทั้งสองก็ได้ขับรถหนีตำรวจออกไปด้วยกันปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นและลูกสาวของเธอยืนกอดกันด้วยความงงอยู่เวลาก็ล่วงเลยมาถึงตอนกลางคืนลูอิสที่เห็นเงินในกระเป๋าก็ออกท่าทางดีใจอย่างมากเพราะว่าเงินนั้นมีเยอะมากขนาดที่สามารถขึ้นเครื่องและก็บินกลับบ้านได้เลยแต่ว่าจอห์นนั้นกลับนั่งดื่มและเริ่มเพ้อเขาเล่าให้ลูอิสฟังเกี่ยวกับชีวิตของเขาว่าเขานั้นทำผิดพลาดมาทั้งชีวิตเคยติดคุกแล้วก็ทำให้ทุกคนผิดหวังในตัวเขาแต่ว่าอยู่ดีๆลูอิสก็ได้เริ่มพูดเกี่ยวกับความลับในใจของเขา ซึ่งก็คือลูอิสนั้นตกหลุมรักผู้หญิงที่ชื่อโรสเข้าแล้วแต่เมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นเขาก็หัวเราะแล้วก็บอกว่านั่นน่ะไม่ใช่ความลับหรอกแต่เมื่อลูอิสถามถึงความลับของจอห์นจอห์นกลับบอกเขาว่าเขาจะเล่าให้ลูอิสฟังในวันหลังและคืนนั้นทั้งคืนทั้งสองก็ได้หลับไปในบ้านเก่าๆหลังหนึ่งตรงนั้นเวลาผ่านไปจนถึงตอนเช้าทั้งสองคนก็ได้เดินทางต่อลูอิสกับจอห์นนั้นแยกกันไปคนละที่เพื่อที่ไปซื้อของและเตรียมตัวสำหรับเดินทางโดยจอห์นนั้นจะไปเติมน้ำมันรถส่วนลูอิสนั้นจะไปซื้ออาหารและในตอนที่ลูอิสนั้นได้เดินเข้าไปในร้านค้าแห่งหนึ่งเพื่อซื้ออาหารเขาก็ได้ยินเสียงวิทยุรายงานข่าวเกี่ยวกับพวกเขาทั้งสองคนโดยในข่าวระบุว่ามีโจรปล้นธนาคารกำลังลอยนวลอยู่โดยที่เป็นผู้ชายวัยกลางคนและก็เด็กที่มาด้วยกันลูอิสรู้สึกกลัวมากและก็ได้คุยกับจอห์นว่าพวกเขาจะเอายังไงกันต่อดีในตอนนั้นเองจอห์นก็ตอบไม่ได้ว่าเขาอยากจะเอายังไงต่อแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับไปเอารถคันเดิมของจอห์นกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเป็นรถคันแรกที่จอห์นนั้นทิ้งไปและเหตุผลที่พวกเขากลับมาใช้รถคันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นรถคันที่เตะตาคนน้อยที่สุดลุยส์กับจอห์นก็ได้เดินทางกันไปด้วยกันต่อซึ่งจอห์นก็บอกว่าพวกเขาใกล้จะไปถึงบ้านตายายของลุยส์แล้วและก็พยายามเล่าให้ลุยส์ฟังว่าทางที่จะไปถึงบ้านของตายายของลุยส์ได้นั้นมันจะต้องผ่านอะไรบ้างซึ่งมันก็จำเป็นที่จะต้องผ่านไปทั้งทะเลทรายทั้งหุบเขาและเมื่อใกล้จะถึงบ้านตายายของลุยส์แล้วเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นทุ่งนาได้ไกลสุดลูกหูลูกตาและจอห์นก็ยังได้บอกกับลุยส์อีกว่าพวกเขาจะเดินทางไปถึงโดยใช้เวลาไม่ถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้และเวลาของทั้งสองคนก็ได้ผ่านไปทั้งวันพวกเขาได้นอนพักกันในรถทั้งคืนจนถึงเวลาเช้าเมื่อถึงตอนเช้าแล้วลุยส์ก็ตื่นนอนมาแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมจะไปพบกับคุณตาและคุณยายของเขาพวกเขาเดินทางกันต่อและทั้งคู่ก็ได้ไปจอดเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งโดยลุยส์นั้นเป็นคนที่เติมน้ำมันอยู่ด้านนอกและจอห์นก็ได้เข้าไปจ่ายค่าน้ำมันในร้านพร้อมกับซื้อแมกกาซีนด้วยแต่พอเจ้าของร้านค้าแห่งนั้นเห็นว่าทั้งสองคนนั้นเป็นคนที่ออกข่าวอยู่เพราะว่าเขานั้นกำลังอ่านหนังสือพิมพ์เรื่องของจอห์นกับลุยส์อยู่พอดีเขาก็เลยได้โทรไปหาตำรวจโดยที่วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆและหลังจากที่จอห์นจ่ายเงินเสร็จแล้วก็จะเดินออกจากร้านค้าไปเจ้าของร้านค้าแห่งนั้นก็ได้หยิบปืนลูกซองมาจี้จอห์นและก็ได้บอกกับจอห์นว่าจอห์นนั้นเป็นคนที่ตำรวจกำลังตามหาอยู่จอห์นได้บอกกับลุงไปว่าลุงนั้นอาจจะจำคนผิดแต่ลุงเจ้าของร้านก็ยืนยันว่าเขารู้จักจอห์นกับเด็กคนนั้นดีเพราะว่าเขานั้นเห็นในข่าวแต่ในตอนนั้นเองจู่ๆจอห์นก็พูดขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเด็กคนนั้นเป็นลูกชายของจอห์นเองโดยเขานั้นทำให้ลูกชายของเขาผิดหวังมาตลอดทั้งชีวิตและยังหาว่าลูกชายของเขานั้นคือความผิดพลาดในชีวิตของเขาอีกด้วยและนั่นก็เป็นความลับของจอห์นเขาได้ขอโอกาสกับเจ้าของร้านค้าแห่งนั้นโอกาสที่จะทำให้เขาได้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งโดยไม่นานหลังจากนั้นจอห์นก็ได้เดินออกมาหาลูอิสที่นั่งรออยู่ในรถและก็ได้เรียกให้ลูอิสลงมาในตอนนั้นเองทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงรถตำรวจกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้แล้วจอห์นบอกกับลูอิสว่าให้รีบวิ่งหนีไปเพราะว่าในตอนนี้นั้นเขานั้นจะหนีไม่รอดอีกต่อไปแล้วและจอห์นยังบอกกับลูอิสอีกว่าเขาได้สัญญากับเจ้าของร้านแล้วว่าเขาจะไม่หนีไปไหนอีกและจอห์นก็ยังได้ถอดแหวนวงหนึ่งให้กับลูอิสอีกด้วยลูอิสได้ตอบจอห์นไปว่าเขานั้นจะไม่ทิ้งจอห์นไปไหนไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ว่าจอห์นนั้นก็ได้พยายามทำให้ลูอิสนั้นวิ่งหนีไปจนได้และในที่สุดลูอิสก็ได้วิ่งหนีไปพร้อมกับน้ำตาและไม่นานหลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามาถึงแล้วก็ได้เข้ามาจับกุมจอห์นในทันทีส่วนลูอิสนั้นก็ได้วิ่งหนีไปเรื่อยๆวิ่งหนีไปด้วยตัวคนเดียวแล้วก็ได้ไปเจอกับรถไฟที่กำลังบรรทุกหินและกำลังผ่านไปทางนั้นอยู่พอดีก็ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนนะครับลูอิสก็ได้แอบขึ้นไปนั่งอยู่บนรถไฟแล้วก็ได้เดินทางไปกับรถไฟคันนั้นลูอิสที่นั่งเศร้าอยู่ก็ได้เอาแหวนที่จอห์นให้ไว้ออกมา แล้วก็เอามาคล้องเชือกแล้วก็เอามาห้อยไว้ที่คอเวลาผ่านไปทั้งวันทั้งคืนลุยส์ก็ได้เดินทางไปกับรถไฟคันนั้นจนผ่านมาถึงอีกวันเขาตื่นมาพอรถไฟนั้นจอดพักและเขาก็ได้ยินคนขับรถไฟ2คนที่กำลังคุยโทรศัพท์กันอีกว่าที่นี่คือฟลามิงตันนิวเม็กซิโกและเมื่อลุยส์ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขานั้นอยู่ใกล้บ้านของตากับยายแล้วและลุยส์ก็ได้ตัดสินใจลงจากรถไฟที่นั่นและก็ได้เดินทางเท้าต่อไปด้วยตัวเองลุยส์พยายามคิดถึงคำที่จอยอธิบายเกี่ยวกับสถานที่ที่เป็นบ้านของตาและยายของเขาและก็ได้เดินทางเท้าไปตามลำพังลุยส์นั้นเดินไปจนเจอกับรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ในฟาร์มและเขาก็เกิดไอเดียขึ้นโดยในความคิดของลุยส์เนี่ยเขาจะขโมยรถคันนั้นเพื่อที่จะขับไปหาบ้านของตาและยายด้วยตัวเองแต่ว่าในตอนนั้นเองเจ้าของรถก็ดันอยู่แถวนั้นพอดีลุยส์ที่กำลังจะขโมยรถก็ได้เปลี่ยนใจและเดินไปหาผู้ชายคนนั้นและก็ได้ถามว่าที่ที่ลุยส์จะไปนั้นมันไปทางไหนกันแน่โดยเจ้าของรถคันนั้นเนี่ยก็ได้บอกกับลุยส์ไปว่าที่ที่ลุยส์จะไปนั้นอยู่ห่างจากตรงนี้แค่ไม่ถึงชั่วโมงลุยส์ได้ขอให้เขาไปส่งแต่ว่าผู้ชายคนนั้นก็ได้ยื่นข้อเสนอกับลุยส์ไปว่าเขาจะไปส่งลุยส์ถึงที่แต่ต้องแลกมาด้วยแหวนที่ห้อยคอลุยส์อยู่และแน่นอนนะครับลุยส์ก็ปฏิเสธเขาไปแล้วก็ได้เดินทางเท้าต่อไปด้วยตัวเองไม่นานหลังจากนั้นลุยส์ก็ได้เดินไปจนถึงบ้านที่อยู่ในรูปที่เขาเคยเห็นซึ่งก็คือบ้านของคุณตาและคุณยายของเขานั่นเองและเมื่อเขาไปเคาะที่ประตูเขาก็ได้พบกับคุณยายของเขาที่กำลังรอวันที่เขาจะมาถึงคุณยายของเขาดีใจมากเพราะคิดว่าเธอจะเสียลุยส์ไปตลอดชีวิตแล้วและก็ได้ต้อนรับลุยส์เป็นอย่างดีและเมื่อลุยส์เข้ามาในบ้านและล้างหน้าล้างตาของเขาแล้วเนี่ยคุณยายก็ได้พาเขาไปดูห้องของคุณแม่ของเขาซึ่งในนั้นก็ได้มีรูปของพ่อของลุยส์อยู่ด้วยและนั้นก็ทำให้ลุยส์รู้ว่าคนที่เขาใช้ชีวิตด้วยในหลายวันที่ผ่านมานั่นก็คือพ่อของเขานั่นเองและหนังเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป6เต็ม10คะแนนและได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไป 20% เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งต้องเดินทางกลับบ้านคุณตาคุณยายด้วยตัวเองและถ้าเขาตัดสินใจขึ้นรถบัสตั้งแต่ต้นเรื่องก็จบแล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับและก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เกิน16ไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้กระผม Spoiler Alert ก็คงต้องลาทุกคนกันไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม